มาดูปฏิทินการแจกเงินเลยนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ ยังมีรายการแจกอยู่นะคะ ซึ่งท่านยังสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ มาดูรายการวันแจกกันเลยนะคะ ว่ามีวันแจกอะไรวันไหนกันบ้างนะคะ ก่อนติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งท่านจะได้ไม่พลาดสิทธิข่าวสารดีๆค่ะ มาดูปฏิทินการแจกเงินกันเลยนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะสำหรับใครหลายๆคนยังคิดว่ามีการแจกเงินในเดือนกันยายนอยู่หรือเปล่านะคะ ในนี้นะคะ ปุ้ยมีคลิปนี้นะคะ มีให้คำตอบกันเลยค่ะว่ายังมีแจกกันอยู่นะคะ ใครมีปฏิทินนะคะ ก็เอาขึ้นมาจดกันเลยนะคะ จะได้รู้ว่าวันไหนมีเงินเข้าบ้างนะคะ แล้วก็วันไหนที่ท่านสามารถกดออกเงินออกมานะคะ เป็นเงินสดได้นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ตรงนี้นะคะยังได้สิทธิต่างๆเหมือนเดิมนะคะ ทั้งวงเงินนะคะในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค หรือไม่ว่าจะเป็นค่าโดยสารส่วนลดต่างๆ และเงินช่วยเหลือส่วนนี้นะคะ จะเข้าบัตรวันไหน สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้หรือไม่ วันไหนที่กดได้ วันไหนที่กดไม่ได้นะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดกันดังต่อไปนี้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วงเงินตรงเนี้ยเป็นวงเงินที่ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ท่านยังได้สิทธิ์อยู่ค่ะ คนละ สองร้อย ถึง สามร้อย บาทต่อเดือน ผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ ที่จะได้รับเงินตรงนี้ก็คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ ตรงนี้เงินในวันนี้ท่านไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ค่ะ มาดูรายการต่อไปจดในปฏิทินกันเลยนะคะ เป็นค่าโดยสารสาธารณะค่ะ ตรงนี้นะคะ ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้ก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะ โดยเขาแบ่งออกนะคะ เป็น ค่าโดยสารรถเมล์ รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ใช้ชำระโดยสารโดยระบบ e-ticket นะคะ ตรงนี้ท่านสามารถขอลงทะเบียนได้ที่รถ รถเมล์เลยนะคะ สอบ สอบถามเขาได้เลยรถเมล์รถไฟฟ้าค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ก็คือเป็นค่าโดยสารรถบขสห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ซึ่งท่านสามารถใช้สิทธิ์เดินทาง ไม่ว่าเข้ากรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดท่านสามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ค่ะ ค่าต่อไปนะคะ เป็นค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองใช้สิทธิ์นะคะ ลองใช้สิทธิ์ของท่านดูนะคะ เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเนี่ยไปยื่นที่สถานีรถไฟบขสหรือรถเมล์ที่ท่านจะต้องใช้ในการเดินทางทำงานตรงนี้ค่ะ ซึ่งเงินในวันที่หนึ่งเนี่ยท่านไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ ส่วนใครหลายๆคนอาจสอบถามมาว่าเอ๊ะเงินผู้สูงอายุ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเนี่ยท่านยังมีสิทธิ์ได้หรือไม่นะคะในเดือนนี้นะคะคือสิทธิ์ตรงนี้เขาไม่แจกให้นะคะคือเขาแจกล่าสุดเนี่ยก็คือในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาอยากให้พี่น้องหลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยเอ๊ะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทตรงเนี้ยก่อนหน้านั้นนะเขาบอกว่าเขาจะแจกยาวถึงกันยาแต่ตอนนี้เขาคือเขาแจกล่าสุดถึงกรกฎาเดี๋ยวรองบประมาณอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเกิดเขามีงบประมาณเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเขามีแจกเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวปุ้ยจะมาบอกข่าวสารตรงนี้ให้ทราบค่ะมาดูรายการต่อไปนะคะในวันที่สิบห้ากันยายนค่ะเงินตรงนี้นะคะจะเป็นเงินคืนภาษีให้กับพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนค่ะคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่เคยกดมามาใช้ซึ่งเงินตรงนี้ท่านสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ค่ะแต่มีข้อแม้นะคะซึ่งหลายๆคนบอกเอ๊ะไปกดแล้วทำไมไม่มีเงินเข้าผู้อยากอธิบายรายละเอียดให้ฟังในตรงนี้สำหรับข้อแม้ในการคืนเงินภาษีเนี่ยก็คือสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่เติมเงินเข้าแล้วใช้ เงินตรงนี้บัตรรูดซื้อสินค้าผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆค่ะที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะแล้วต้องผ่านเครื่อง อี ดี ซี ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ผ่านเครื่อง อี ดี ซี เสียภาษีตรงเนี้ยท่านจะไม่ได้เงินคืนค่ะโดยเขาเชื่อมต่อระบบ พี โอ เอส นะคะตรงนี้เขาแจกให้เดือนนี้เดือนสุดท้ายนะคะเดือนกันยายนค่ะโดยรัฐเขาจะคืนภาษีให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเงินส่วนนี้ท่านสามารถนำบัตรคนจนเนี่ยไปกดเงินสดออกมาได้ค่ะหรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าประชารัฐแล้วร้านค้าอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการนะคะก็เลยอยากมาให้เคลียร์ให้พี่น้องประชาชนพ่อแม่ปู่ย่าตายายรับรู้ในสิ่งตรงนี้เพราะบางครั้งไปซื้อของร้านทั่วๆไปที่ไม่เสียภาษีตรงนี้ก็จะไม่ได้เงินคืนนะคะโดยผู้ที่รับสิทธิ์เงินตรงนี้จะเป็นผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรแล้วก็ใช้จ่ายเงินนะคะในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็จะได้รับเงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวอย่างนะคะถ้าเกิดท่านใช้ไปหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของท่านเนี่ยจะเข้าบัตรคนจนห้าบาทถ้าท่านสมมุติว่าท่านใช้ไปสองร้อยบาทเนี่ยค่ะคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คิดง่ายๆนะคะก็คือสิบบาทถ้าห้าร้อยบาทใช้ไปก็คืนยี่สิบห้าบาทเงินตรงนี้จะสะสมไปเรื่อยๆนะคะคือยอดเงินที่คืนเนี่ยสูงสุดตรงเนี้ยไม่เกินห้าร้อยบาทต่อเดือนนะคะคือแล้วแต่แต่ละคนว่าใช้จ่ายเท่าไหร่ถ้าเกิดได้บัตรคนจน สองร้อย สามร้อย เนี่ยไปรูดซื้อสินค้าเนี่ยท่านได้คืนมาสิบห้าบาทตรงนี้ก็สะสมไปได้เรื่อยๆค่ะมาดูรายการต่อไปเลยค่ะว่าเงินแจกอะไรบ้างก็คือในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ เงินตรงเนี้ยก็คือเป็นค่าน้ำประปานะคะ ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนค่ะ ในเดือนกันยายนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ ซึ่งเขาต่ออายุมาตรการช่วยเหลือให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยได้รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาตรงเนี้ย ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนค่ะ แล้วก็เขาก็ช่วยมาตลอดนะคะ ในระยะเวลา สิบเอ็ด เดือนสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าต้องเป็นครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ถ้าท่านใช้ไป หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท ท่านก็ไม่ได้คืนนะคะ ท่านต้องจ่ายเงินไปก่อน แล้วเขาก็จะคืนเงินให้ท่านในเดือนกันยา แล้วอีกอย่างหนึ่งท่านต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ จากการประปานครหลวง หรือลงทะเบียนรับสิทธิ์จากการประปาส่วนภูมิภาคค่ะ ถ้าท่านไม่เข้าใจไม่แน่ใจเงี้ย ให้ไปติดต่อที่การประปาใกล้บ้านท่านเลยนะคะ มาดูรายการต่อไปอีกหนึ่งรายการนะคะ เป็นค่าไฟฟ้าค่ะ ไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ ซึ่งมาตรการเนี่ยเขาช่วยเหลือเช่นเดียวกับค่าน้ำประปานะคะ โดยช่วยเหลือให้ค่าไฟฟ้าเนี่ยไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาท ถ้าสมมุติว่าท่านใช้ไป สองร้อยสามสิบเอ็ด บาท ท่านก็จะไม่ได้เงินตรงนี้ค่ะ แล้วเงื่อนไขของเขาอีกอย่างหนึ่งที่ท่านจะได้รับเงินคือท่านต้องจ่ายเงินล่วงหน้าในเดือนสิงหานะคะ แล้วก็ท่านจะได้คืนเดือนกันยา แต่ท่านต้องลงทะเบียนนะคะ รับสิทธิ์ก่อนนะคะ ที่การไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตรงนี้ค่ะ ซึ่งใครหลายๆคนถ้าไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์เนี่ย ท่านก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เงินต่างๆส่วนตรงเนี้ย ถ้าเกิดท่านไม่ได้กดหรือไม่ได้ใช้ยังไงเนี่ย เงินจะอยู่ในบัญชีของท่านนะคะ ท่านสามารถไปกดย้อนหลังหรือไปเช็คย้อนหลังได้ หรือใครหลายๆคนอาจจะโทรเช็คก่อนได้ค่ะ ถ้าเกิดท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินบัตรคนจนระบุวัน วันไหนเข้าหรือเออเงินเข้าเมื่อไหร่มีข้อสงสัยตรงเนี้ยให้ท่านนะคะ โทรสอบถามได้ที่ call center ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จดเบอร์โทรไว้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ นี่ก็คือเป็นรายการแจกเงินทั้งหมดในเดือนกันยายนค่ะ ซึ่งสิทธิ์ดีๆอย่างเงี้ยจนถึงกันยา เดี๋ยวรอเดือนตุลาเดือนหน้าเนี่ย ถ้ามีอะไรแจกเพิ่มเติมหรือว่าเขายังไม่มีประกาศอะไรออกมา เพราะว่ามีประกาศข่าวออกมาเหมือน แย้มๆออกมานะคะว่าจะมีการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ แล้วก็มีการคัดกรองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวปุ้ยจะมาออกข่าวคลิปหน้าว่า เอ๊ะ มีการคัดกรองบัตรคนจนยังไง สำหรับคนไม่มีบัตรคนจน คนที่มีบัตรอยู่แล้วจะทำไงต่อยังไงค่ะ อย่าลืมมากดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ปุ้ย เพื่อที่ปุ้ยจะได้ทำคลิปดีๆ แล้วก็เกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับการแจกเงินต่างๆเนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าปุ้ยมีรู้ข่าวปุ๊บ ปุ้ยจะมาลงคลิปให้พี่น้องประชาชนคนไทย ให้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายรับทราบในสิทธิ์ตรงนี้ว่าท่านจะได้เงินอะไรบ้าง ได้เงินช่วยเหลืออะไรบ้างค่ะ แล้วก็เงินพื้นฐานต่างๆตรงเนี้ยเขาก็ช่วยมาถึงสิ้นสุดในเดือนกันยา ถ้าเดือนตุลานี้เราก็มารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีการแจกอะไรเพิ่มเติมตรงนี้บ้าง แล้วอย่าลืมติดตามข่าวในการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ซึ่งจะใกล้ถึงในไม่นานนี้แล้วนะคะ ซึ่งยังไงเดี๋ยวปุ้ยจะมาแจ้งข่าวอัปเดตให้พี่น้องประชาชนคนไทยทราบนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีๆนะคะ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาด ก็อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ